สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะ พี่พี่จ๋างวดประจำวันที่ 17 กันยายน 2566 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปกันก่อนเนาะพี่ๆจ๋าของวันที่ 16 นะคะ ค่อยดูแนวทางของวันที่ 17 เนาะแนวทางอาจจะช้าหน่อยเด้อวันนี้แอดกว่าจะเสร็จงานบ้านนะคะ อ่ะมาดูผลสรุปกันก่อน ผลสรุปของวันที่ 16 นะคะ ในรอบเฉพาะกิจเนาะออก 037 ล่าง 92 นะคะ บนแอดหลุดไปนะคะ ล่าง 92 วิ่งรูดที่ 2 มาตัวที่แอดเน้นให้เน้นไปที่ 2 ถ้าใครนำไปเป็นแนวทางก็จะได้ในตุกลับนะคะ ในรอบพิเศษนะคะ 866 ล่าง 56 6 หลุดไปนะคะ 56 วิ่งรูดที่ 5 มาแอดเน้นไปที่ 56 มาตรงๆเลยนะคะสำหรับในรอบพิเศษ ส่วนในรอบปกตินะคะ 724 นะคะ ล่าง 98 วิ่งรูดที่ 2 มา วิ่งรูดที่ 9 มา 2 มาบน 9 มาล่างนะคะ ในรอบ VIP นะคะ 026 ล่าง 32 วิ่งรูดที่ 2 มาบนมาล่างเลย แต่ตัวจับคู่แอดพลาดไปนะคะ พี่ๆจ๋าจับคู่วันนี้มาแค่คู่เดียวนะ สายวิ่งสายรูดทั้งตัวเด่นทั้ง 3 ตัวที่แอดให้ไปมาหมดเลยนะคะเดี๋ยวเราไปตามกันต่อของวันที่ 17 นะคะ ถ้าใครเข้ามารับชมแล้วแอดก็ฝากด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ พี่ๆจ๋าเวลาแอดลงคลิปจะได้ไม่พลาดเนาะ ยอดการดูกับการกดไลค์นี่ต่างกันเยอะมากเลยนะคะ พี่ๆจ๋าอย่ามาจอบดูแนวทางอย่างเดียวเด้อกดไลค์ให้หน่อยนะคะ พี่ๆจ๋าเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยเนาะเปิดการมองเห็นให้ด้วยนะคะ มาดูกันสำหรับแนวทางนะคะของวันที่ 17 หรือพี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะ สามารถแอดไลน์ตามนี้ได้เลยเด้อในกลุ่มของแอด ลงหุ้นให้ด้วยนะคะ แต่ว่าหน้าช่องแอดให้แค่ฮานอยเนาะเราก็ลงบ้างไม่ลงบ้างนะคะ พี่ๆจ๋าในกลุ่มของเรามีทุกแนวทางเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเด่นกันสำหรับของวันที่ 17 นี้นะคะแอดให้เด่นไปที่3 3มาตัวเดิมอีกแล้วพี่น้องจ๋า9นะคะ แล้วก็1 3ตัวนี้นะคะ เด่นวิ่งรูดหรือจะจับวินในนี้ได้เลยนะคะสำหรับ3ของแอดนะคะ มาดูกัน3ของแอดมี34นะคะ30 93 94นะคะ สำหรับเด่นที่1ตัวสุดท้ายนะคะ เด่นที่1แอดให้ไปที่10แล้วก็17แนวทางนี้คือ4นอยเลยนะคะพี่พี่จ๋าสำหรับตัวที่แอดเน้นในเด่นที่3นะ ในเด่นที่3แอดเน้นไปที่34นะคะ 94 17นะคะพี่ๆจ๋า94หรือ64นะไม่ชอบ9กลับหัวเป็น6นะคะ มีตัวที่ชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีนึงแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ